ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวบาร์เบอร์ทั้งหลาย โดยเฉพาะมือใหม่นะครับวันนี้มีทรงง่ายๆมาให้ดูนี่ครับเหมือนเดิมครับขึ้นทรง ด้วยหวีใหญ่นะครับนี่ดูตามในคลิปนะครับ ไม่ยากเลยครับไปฝึกไปปฏิบัติกันนะครับ เป็นรองทรงกลาง ของผู้สูงอายุก็อายุ ประมาณ65นะครับ ก็ตามคำสั่งของลูกค้านะครับสั่งยังไงเราก็ต้องทำแบบนั้นทำไม่ได้ครับผม ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับส่วนเพื่อนๆคนอื่นที่ว่าเก่งแล้วก็ผ่านนะครับ นี่เป็น ทรงง่ายๆตัดช้าๆให้ดูกันละเอียดนะครับ ขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่เหมือนเดิมครับไม่ได้ใช้ฟันรอง ปัตเตอร์เลียนก็ฟันมาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับ วิธีการวางหวี วิธีการจับปัตเตอร์เลียนอย่างไรแบบไหนเพื่อนๆก็ไปศึกษาเรียนรู้กันได้นะครับ และดูคลิปไปด้วยจะทำให้เรานี่ทำได้ทำเป็น ในระยะเวลาที่รวดเร็วนะครับ นี่จะประมาณนี้ครับสั้นๆไถขึ้นไปครับ ไถขึ้นไปโดยที่ไม่ได้ลองหวีนะครับ เบอร์รองก็ไม่ใส่หวีใหญ่ก็ไม่ลองแต่คราวนี้มือต้องนิ่งจริงๆหรือว่าคนที่เก่งแล้วก็ต้องทำได้แบบนี้ครับผม หลังจากนั้นก็หวีใหญ่ลองเก็บรายละเอียดนะครับ เป็นรองทรงที่ตัดง่ายๆของ ช่างแบบช่างรุ่นเก่านะครับแต่ ช่างใหม่ก็จะเป็นอะไรที่ยากลำบากหน่อยก็ต้องศึกษาดูไว้เอาดูเอานะครับ พยายามตัดช้าๆให้ดูให้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ ไปศึกษาในคลิปใน YouTube หรือว่าตาม Facebook ก็มีนะครับแต่ว่าอันนั้น มันจะเป็นคนที่สอนทรงสมัยใหม่ ทรงวินเทจทรง กรอบทรงอะไรพวกนี้ครับทรง skin fade ต่างๆพวกนี้จะลงลึกคนที่เขาเก่งแล้วก็จะทำได้นะครับ แต่สำหรับมือใหม่ก็ต้องดูไว้เป็นแนวทางก่อนครับ กว่าที่จะมาได้ถึงจุดนี้เขาก็ผ่านการศึกษาเรียนรู้มา พอสมควรครับถึงจะมาทำแบบ ลงคลิปให้พวกเรามือใหม่ได้ดูกันนะครับ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของมนุษย์ครับถ้าเราตั้งใจทำจริงๆก็จะผ่านจุดนั้นไปได้นี่เห็นไหมครับ ค่อยๆทำช้าๆนะครับเนี่ย เห็น เนี่ยอันนี้ไม่ต้องไถขึ้นไปแต่ว่า เพื่อความปลอดภัยของมือใหม่ก็ ลองเบอร์หรือว่าเอาหวีลองจะปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นมือที่ว่า เก่าแล้วแล้วลูกค้าก็นั่งนิ่งสามารถที่จะ ใช้ปัตเตอร์เลียนเพียวดันขึ้นไปตรงขอบฐานทรงครับเนี่ยด้านล่างนะครับ นี่ขึ้นฐานทรงด้านล่างขึ้นไปนะครับ ก็ เพื่อนๆมือใหม่อยากจะ วิธีการโกนหนวดโกนเคราของลูกค้าก็คลิป ก่อนๆที่ผมทำเขาไว้ก็มีนะครับเข้าไปย้อนดูกันได้นะครับ การโกนหนวดการทาโฟมทาสบู่ การจับ ใบมีดโกนแบบไหนถึงจะไม่ให้ระคายเคืองผิวหนังลูกค้านะครับ วิธีการนวดขมับนวดหน้าของลูกค้า อยู่ในคลิปก่อนๆไปย้อนดูกันได้นะครับ ไว้เป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปในวันข้างหน้าเพื่อที่จะ มีรายได้ มาเสริมอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่มากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ เป็นการแนะแนวทาง โดยไม่คิดมูลค่า ติดขัดอย่างไรประการใดก็ เม้นมาสอบถามได้นะครับยินดีแบ่งปันครับผม นี่ครับลองหวีขึ้นไป ก็ช้าๆให้เห็นชัดๆนะครับเนี่ยรายละเอียด สำหรับท่านใดที่ว่าเป็น ดูในมือถือส่วนมากจะเป็นมือถือทั้งหมดนะครับก็ ให้ซูมหน้าจอหรือว่าขยายหน้าจอให้ ใกล้ๆดูได้ครับ จะได้มีความชัดเจนในการวางหวีในการจับปัตเตอร์เลียนครับผม เนี่ยครับก็ ช่างตัดผมครับเวลาว่างก็ว่างว่างจริงๆไม่มีบางวันก็ไม่มีสักคนบางวันก็มีคนสองคน ก็เลยมีเวลาที่จะมาทำคลิปลง YouTube ให้เพื่อนๆ พี่น้องชาวบาร์เบอร์สำหรับมือใหม่ได้ดูกันได้ศึกษากันนะครับ แนวทางของแต่ละคนแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน ก็เนี่ยครับวางแล้วก็ดันยูเปิดขึ้นไปนะครับไม่ได้ลองดี แนวทางของแต่ละคนแต่ละช่างวิธีการหรือว่า ลักษณะท่าทางหรือว่าการปฏิบัติการขึ้นทรงก็ไม่เหมือนกัน สุดท้ายออกมาก็ไม่ต่างกันมากครับ ทรงที่ว่าตัดให้ลูกค้าก็ไม่ต่างกันมากครับ แล้วแต่ว่าคนไหนจะละเอียดเนียนกลืน มากกว่ากันแค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นช่างรุ่นใหม่ก็จะเป็นการตัดแบบสะอาดเอี่ยม เนียน ขาวนวลกลืนอย่างที่เขาเรียกกันนะครับเพราะว่า จะเป็นใช้เฟดใช้ฟันเฟดลองเบอร์กันซะเป็นส่วนใหญ่ สำหรับช่างเก่าอย่างผมก็เนี่ยครับ ลองหวีอย่างเดียวครับหวีใหญ่ หรือไม่ก็หวีเล็ก หรือว่าหวีบางอย่างที่ช่างสมัยโบราณเขาเรียกกันนะครับ เนี่ยครับเปิดทรงด้วยหวีใหญ่ ขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่ ขึ้นฐานทรงตั้งแต่ ตีนผมดันขึ้นไปแล้วก็ไปเก็บรายละเอียดด้านข้าง และเสร็จแล้วก็ซอยปลายนะครับซอยตรงไหนฟูชี้เด เป็นก้อนเป็นมัดเป็นปุ้มก็ซอย ให้ดูเรียบร้อย เอาที่ว่าถูกใจเราและถูกใจลูกค้าเป็นใช้ได้ครับผม ถูกใจเราไม่เท่าไหร่ครับถ้าถูกใจลูกค้า วันหน้าเขาก็กลับมาหาเราใหม่ครับ ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไปแล้วก็เดี๋ยว สักวันหนึ่งก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจจะทำ อันนี้ก็เป็นการซอยนะครับซอยด้านข้างด้านบน ตกลงกับลูกค้าให้ แน่นอนให้ชัดเจนว่า ต้องการทรงสูงทรงต่ำทรงกลาง สั้นไม่สั้นก็ตกลงกับลูกค้าแล้วก็ จัดเลยครับ ปฏิบัติแต่ลูกค้าคนนี้ก็จะเป็น ศีรษะของลูกค้าคนนี้ก็จะเป็นไม่ค่อยเรียบนะครับเป็นหลุมตรงที่มีจุดดำๆหลังใบหูด้านบนใช่ไหมครับ เป็นหลุม แต่เดี๋ยวเราก็จะเก็บ ใช้ วิธีใช้กรรไกรฟันปลา ปลายกรรไกรฟันปลาเก็บนะครับ เก็บตรงที่เป็นหลุมที่ว่ามีจุดดำๆเห็นไหมครับ ใช้ปลายเดี๋ยววันหน้าจะทำคลิปให้ดูนะครับว่าการเก็บ ตรงหลุมที่ว่าเป็นดำๆที่ว่าลูกค้าหัวไม่เรียบใช่ไหมครับ ใช้กรรไกรฟันปลาปลายกรรไกรฟันปลาเก็บ ก็จะทำให้มันกลืนกันไม่ดำเป็นจุดๆแบบนั้นนะครับ เนี่ยครับทำไปเรื่อยๆทำไปใจเย็นๆเพราะว่าลูกค้าไม่เยอะ เราก็จะมีเวลาพินิจพิจารณาว่า ดีไหมอย่างนี้ดีไหมอย่างนั้นดีไหม สัมผัสตัดกับของจริงแล้วก็ไปดูคลิป ดูหลายๆท่านที่ว่าแชร์ประสบการณ์ ก็จะทำให้เรานี่ เนี่ยครับ จะทำให้เรา ได้เห็นวิธีการขึ้นทรงหรือว่าการตัด ที่แตกต่างกันไปนะครับ บางคนก็จะ อันดับแรกตัดรองทรงก็จะใส่ฟันรองเลยใช่ไหมเบอร์2เบอร์1เบอร์3อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าช่างรุ่นเก่าส่วนมากจะ นิยมหรือว่า ถนัดเรื่องการใช้หวีนะครับ ขึ้นทรงด้วยหวีเล็กหวีบางหรือว่าหวีใหญ่ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ